สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าสมชัยแปลกใจ อดีตนายกคนอื่นไม่กลัวเรื่องความปลอดภัย แนะ3วิธีประยุทธ์คืนบ้านหลวง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียืนยันว่าเมื่อพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว จะยังไม่ย้ายออกจากบ้านพักภายในร.1 ทมรอ.เพราะเป็นระเบียบของกองทัพบกและเป็นเรื่องของความปลอดภัย นายสมชัยศรีสุทธิยากร ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับคุณประยุทธ์ครับ ไม่จำเป็นต้องคืนบ้านหลวงหลังจากพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ เพราะว่าบ้านหลวงดังกล่าวเนี่ยเป็นของกองทัพบกและสิทธิ์ในการอยู่เป็นสิทธิ์ในฐานะที่เคยเป็นผู้บัญชาการทหารบกตามระเบียบสวัสดิการของกองทัพบกที่ตอบแทนคนที่เคยเป็นผู้บังคับบัญชา ส่วนเรื่องการจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือไม่ก็เป็นไปตามระเบียบเหมือนกัน การให้คุณประยุทธ์คืนบ้านหลวงเนี่ยทำได้หลายวิธี 1 คือคืนเองโดยจิตสำนึกซึ่งเห็นว่าตนได้รับประโยชน์มามากพอแล้วเห็นสมควรที่จะไม่เป็นภาระต่อภาษีของประชาชนต่อไป 2 คือแก้ระเบียบสวัสดิการของกระทรวงกลาโหมโดยพรรคการเมืองที่มีหน้าที่กำกับดูแลกระทรวงกลาโหมโดยตรง 3 คือใช้กลไกของกรรมาธิการของสภาในการขอข้อมูลเรื่องดังกล่าวแล้วทำข้อเสนอถึงคณะรัฐมนตรีเพื่อเปลี่ยนแปลงระเบียบให้เกิดความเหมาะสมต่อไป ผมแปลกใจอย่างนี้ แปลกใจว่าทำไมคนที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีคนอื่นๆเนี่ยที่เขาไม่มีบ้านหลวงอยู่หลังเกษียณเขาไม่เห็นต้องกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยนี่ครับ ท่านคิดว่า คนเกลียดท่านแล้วก็คนจะทำร้ายท่านเนี่ยเต็มไปหมดเลยแหละครับ ในเมื่อผลงานท่านตั้งมากมายคนรักก็มากมายนี่ครับ